สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่มีตัวเราเตอร์ใส่ซิมนะครับแล้วเราจะเอาไปปล่อยในรถนะครับมีรถตู้รถทัวร์นะครับจะหาวิธีจะเอาตัวเราเตอร์ตัวนี้ไปปล่อยอินเทอร์เน็ตบนรถหรือว่าในส่วนของตัวแคมปิ้งนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่บ้านนะแล้วเรามีตัวเราเตอร์ใส่ซิมนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยห้า เอ็ม อาร์ หกร้อย ในส่วนของตัวรุ่น T-Link Archer เอ็น เอ็กซ์ สองร้อยห้า จี สิบ อี นะครับตัวนี้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆจะเอาไปใช้งานนอกบ้านแบบไม่มีปลั๊กไฟนั่นเองครับแต่เรามีในส่วนของตัว power bank อยู่แล้วนะครับตัว สองหมื่น มิลลิแอมป์ในส่วนของตัว สามหมื่น มิลลิแอมป์เองก็ดีนั่นเองครับตัวที่เป็นแบบ Quick Charge นะครับสิบแปด วัตต์ขึ้นไปย้ำนะสิบแปด วัตต์ขึ้นไปที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับถึงจะใช้งานได้แล้วเพื่อนๆสั่งซื้อในส่วนของตัวสายนะครับสายแปลง ยู เอส บี นะครับที่เป็น ยู เอส บี ปกตินะครับในส่วนของตัวไฟขาเข้า ยู เอส บี นะครับ Quick Charge สิบแปด วัตต์หรือในส่วนของ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับตัวนี้นะถึงจะจ่ายไฟพอนะครับในส่วนของตัว Output นะครับออกไป ดี ซี Output ที่ตัวเราเตอร์ได้คือตัวหัวกลมๆแบบนี้เลยนะครับอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ สองจุดห้า แอมป์ในส่วนของ Quick Charge นะครับสามสิบ วัตต์นะครับ สองจุดห้า แอมป์นั่นเองครับตัวนี้เลยนะครับสำหรับใครที่จะไปใช้งานนะครับกับตัวเราเตอร์นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กไปรุ่นใหญ่นะครับที่เป็น ห้าจี ก็สามารถใช้งานได้เดี๋ยวเรามาทดสอบให้เพื่อนได้ดูนะครับว่าใช้งานจริงได้หรือเปล่านะครับสำหรับเอา ยู เอส บี หัวแปลงเป็น ดี ซี เข้าตัวเราเตอร์จะเปิดติดแล้วใช้เน็ตได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมกันครับเพื่อนๆสามารถเอาหัวอีกฝั่งหนึ่งครับของสายเพื่อนๆหัวกลม สิบสอง โวลต์นะครับผมเสียบเข้าในส่วนของตัวพอร์ต power เดิมนั่นเองครับผมเสียบเข้าไปนะครับแล้วทำการเปิดนะครับระบบตัวนี้ครับเสียบปุ๊บแล้วก็ขอเสียบก่อนนะเพื่อนๆกดเปิดทิ้งไว้เลยเพื่อนตัวเราเตอร์นะครับแล้วค่อยมาเสียบตัวนี้ก็ได้นะครับตัว power bank เราจะได้ทำงานตลอดนะครับถ้าเกิดเราเสียบคาไว้นานนะครับเรายังไม่ได้ไปเปิดตัวเราเตอร์เนี่ยบางทีมันก็ดับนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดเราเตอร์เอาไว้นะครับตัวที่เป็นตัวเล็กนะครับไม่มีปุ่มเปิดปิดเนี่ยเสียบมันก็เปิดคาเลยอย่างนี้นะครับแนะนำ สองหมื่น มิลลิแอมป์ สามหมื่น มิลลิแอมป์ที่มีกำลัง ยู เอส บี Type A นะครับที่ขาออกนะครับผมอยู่ที่ สองจุดห้า แอมป์นะครับผมก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับจากสเปคตัวสายนะเพื่อนก็ หนึ่งจุดห้า แอมป์ขั้นต่ำนะครับสิบแปด วัตต์แต่ถ้าเกิดมากกว่านี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันจะแปลงจากพอร์ต Type A เข้าตัวเราเตอร์อยู่แล้วเพื่อน เดี๋ยวรอบูตก่อนนะครับผมจากที่เรา test นะครับหรือเพื่อนๆมีในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือ สิบแปด วัตต์ที่เป็น Type A นะครับ Quick Charge นะครับขึ้นไปเพื่อนก็สามารถที่จะ ลองเอาไปเสียบ test กันได้นะครับผม จากที่เรานะครับรอ boost สัญญาณนะครับผมด้วยตัว power นะครับสายหัวแปลงสำหรับในส่วนของ DC สิบสอง โวลต์นะครับสำหรับตัวเราเตอร์ ห้าจี นะครับเราเตอร์ สี่จี ทั่วไปนะครับเสียบ power bank อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา test speed กันนะครับว่าอินเทอร์เน็ตใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไว้นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับให้เพื่อนได้ดูนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อหรือยังวะเดี๋ยวขอต่อ เดี๋ยวเรามา test speed กันนะครับนี่ต่อนะครับผมในส่วนของตัว NX สองร้อย ห้า จี CPE นะครับต่อเรียบร้อยเพื่อนต่อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามา test speed กันนะครับผมในส่วนของตัวเราเตอร์ใส่ซิมนั่นเองครับเราจะไปปล่อยข้างนอก camping นะครับเอาไว้ไปปล่อยในรถตู้นะครับผมรถทัวร์รถเมล์แล้วแต่เลยเพื่อนที่เป็นรถแบบท่องเที่ยวอะไรต่างๆครับอยากได้อินเทอร์เน็ตไว้ใช้งานบนรถนะครับโดยที่เรามีเราเตอร์หนึ่งตัวแล้วใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็เอาตัวแปลงนะครับซื้อตัวแปลงสักตัวหนึ่งมี power bank ใหญ่ๆนะครับเอาไปเสียบได้นะครับที่ power bank จ่าย Type A ย้ำนะ Type A สิบแปด วัตต์ขึ้นไปนั่นเองครับผมก็ speed โหดๆอย่างนี้เลยนะครับตัวเราเตอร์ ห้าจี นะครับผมตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ทุกที่นะครับทั่วไทยแล้วที่มีสัญญาณ สี่จี ห้าจี นั่นเองครับเดี๋ยวเราลองเอาไปต่อนะครับในส่วนของตัวสายแลนเข้าคอมพิวเตอร์ว่ามันจะ speed เร็วแรงไหมสำหรับในส่วนของตัวสายแปลงเข้ามาเนี่ยแล้วอินเทอร์เน็ตมันจะ drop หรืออะไรหรือเปล่านะครับลองมาดูกันอีกทีเนี่ยสายแลนคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้นะครับเปรียบเสมือนโน้ตบุ๊กเพื่อนๆเอาโน้ตบุ๊กมาต่อแบบนอกสถานที่นะครับผมเราก็สามารถที่จะเสียบช่องแลนตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปเลยครับโอเคเสียบเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเราไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะคือเสียบจ่ายจาก power bank นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดู speed test กันนะครับสายแลนขึ้นเรียบร้อยเพื่อนๆเดี๋ยว test speed ที่คอมพิวเตอร์นะครับผมคอมพิวเตอร์ก็เปรียบเสมือนโน้ตบุ๊กต่อสายแลนอะไรประมาณนี้เพื่อนๆเผื่อเราไปตั้งแคมป์นะครับผมหรือว่าใช้งานแบบจะเอาแบบเสถียรนิ่งเลยไลฟ์สดนอกสถานที่อะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่าในส่วนของตัว speed test นะเพื่อนอ่ะลองดูนะครับนี่เลยนะครับผม speed นะครับตอนนี้ต่อสายแลนจากตัวเราเตอร์ ที พี Link Archer เอ็น เอ็กซ์ สองร้อย ห้า จี ซี อี นะครับก็วิ่งไปประมาณสักร้อยกว่าเมกครับร้อยกว่าเมกร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบโอ้แตะร้อยเก้าสิบ สองร้อยเมกครับผมในส่วนของตัวขาดาวน์โหลดครับต่อสายแลนนะเพื่อนขาอัปโหลดอยู่ที่ หกสิบ กว่านะครับใครจะเอาไปไลฟ์สดนอกสถานที่นะครับในส่วนของตัวเราเตอร์นะครับผมแล้วเอาสายแลนนะครับผมเอาไปต่อคอมนะครับผมต้องการความเสถียรนะครับแล้วก็ใช้งานแบบยังไงอะเราไม่ต้องไปต่อปลั๊กไฟเพื่อนเราแค่มีในส่วนของตัว เราเตอร์นะครับเนี่ยมีแค่ตัวเราเตอร์ใส่ซิมนะครับตัว power bank นะครับผมและตัวสายแปลงแบบนี้นะครับเนี่ย power bank นะครับผมสายแปลงนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว สิบสอง โวลต์นะครับตามนี้เลยนะครับผมไฟเข้านะครับ Quick Charge สิบแปด วัตต์หรือว่า หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับและออกเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ สองจุดห้า แอมป์หรือว่า สามสิบ วัตต์นะครับผมเข้าตัวเราเตอร์นะครับเส้นเดียวจบเลยแปลงแบบนี้นะครับผมเนี่ยแปลงนี้เปิดใช้งานได้ก็ใครจะเอาไปใช้งานลักษณะแบบนี้ลองเอาไป test ดูนะครับพวกอะแดปเตอร์ สิบแปด วัตต์ขึ้นไป Quick Charge ชาร์จเร็วนั่นเองแต่ถ้าเกิดเป็นแบบน้อยกว่า สิบแปด วัตต์อาจจะไม่ขึ้นนะเปิดไม่ขึ้นนะก็ลองเอาไปดูนะครับแต่ถ้าเกิดจากที่ผม test นะครับตัว e-loop นะครับ อี ดับเบิลยู ห้าห้า ตัวนี้นะครับผมก็สามารถเสียบได้เลยนะด้วยสายตัวนี้นะครับใครที่สนใจลักษณะแบบนี้นะครับการใช้งานแบบนี้เลยนะครับนอกสถานที่ด้วยตัวเราเตอร์ ห้าจี จะเอาไปไลฟ์สดนอกสถานที่ไลฟ์ทำแบบคอนเทนต์ต่างๆครับแบบเน็ตเร็วๆแรงๆอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์สินค้านะครับ Power Bank สายแปลงในส่วนของตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็สามารถตามเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับมีปลายทางนะครับผ่านบัตรเครดิตพร้อมเพย์ต่างๆผ่านแอปกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ